เพื่อนๆ ยังจำวันนั้นกันได้ไหม วันที่เรากลับจากโรงเรียน รีบเปิดคอมแล้วรอฟังเสียง แล้วโชว์ว่าเพื่อนของเราออนไลน์แล้ว ตอนนั้นเราไม่ได้มี Facebook ไม่มี Line ไม่มี Story IG ให้โพสต์ มีแค่โปรแกรมในคอมที่เป็นกล่องข้อความเล็กๆ ไว้คุยหากัน แต่มันกลับมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในวันนั้น นี่คือเรื่องราวของ MSN Messenger จากโปรแกรมแชทที่มีผู้ใช้งานเยอะที่สุดในโลกกว่า 300 ล้านคน แต่สุดท้ายกลับเจอจุดจบเพราะการดื้อไม่ยอมปรับตัว จนตกยุคตามคนอื่นไม่ทัน ถ้าทุกคนอยากจะรู้จุดสูงสุด และจุดสิ้นสุดของ MSN Messenger กันแล้วล่ะก็ นั่งลง TakeAZeat แล้วผมเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเองครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นในปี 1999 ซึ่งช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคบุกเบิก เป็นยุคที่ผู้คนเริ่มเชื่อมต่อกันมากขึ้น เลยทำให้โปรแกรมแชทเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น ถึงแม้ในตอนนั้นมันได้มีโปรแกรมแชทหลายตัวที่เป็นเจ้าตลาด เช่น ICQ Yahoo และก็ AIM แต่แน่นอนว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft เมื่อเล็งเห็นว่าอุตสาหกรรมนี้กำลังเติบโตในอนาคต เลยกระโดดเข้าไปเล่นด้วย ในปีนั้นพวกเขาได้สร้าง MSN หรือชื่อเต็มๆก็คือ MSN Messenger Service แต่ก็ต้องบอกเลยว่าจุดนี้ Microsoft เนี่ยออกตัวช้ามาก เพราะเจ้าอื่นได้เข้ามาโลดแล่นในวงการก่อนประมาณ 2 ปีเข้าให้แล้ว จุดแข็งหลักๆ ในตอนนั้นของ MSN ก็คือการที่ผู้ใช้งานสามารถใช้ Hotmail ของ Microsoft ในการล็อกอินเริ่มต้นใช้งานได้ทันที ไม่ต้องสมัครสมาชิกใหม่ทำให้ในช่วงเริ่มต้น พวกเขาสามารถดึงผู้ใช้งานจำนวนมาก ให้หันมาใช้ MSN ได้ เพราะต้องบอกเลยว่าช่วงนั้น Hotmail เป็นอีเมลหลักที่คนทั่วโลกใช้กันอยู่ และสำหรับ MSN ที่เป็นหน้าใหม่ในตลาด พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มความสามารถในการตามเจ้าใหญ่ให้ทัน โดยตอนนั้น Microsoft ได้พยายามจะเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายของ AIM เพื่อให้ผู้ใช้งานคุยข้ามแพลตฟอร์มกันได้ และถ้าทำสำเร็จก็จะเป็นการดึงผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นจำนวนมหาศาล แต่ทว่าทาง AIM กลับมองว่านี่มันเป็นการแอบเจาะระบบ เพื่อดึงผู้ใช้งานเลยทำการบล็อก MSN ทุกวิถีทาง ซึ่งศึกการโต้ตอบกันระหว่าง MSN และ AIM เนี่ยกินเวลากว่า 1 ปีเต็ม แก้กันไปแก้กันมาหลายสิบรอบ จนสุดท้ายเนี่ย MSN ก็ต้องพับแผนนี้ไป ในปี 2001 ช่วงที่ Microsoft ทำการเปิดตัว Windows XP พวกเขาก็ได้รีแบรนด์ MSN Messenger Service เป็น MSN Messenger ให้จำง่ายขึ้น และทำการเพิ่มฟีเจอร์เจ๋งๆเข้าไปเยอะ เช่นการพูดคุยด้วยเสียง การสั่นจอที่เรียกได้ว่านี้เนี่ยเป็น key feature เลยก็ว่าได้ เพราะว่าใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง เวลาเพื่อนไม่ตอบเนี่ยก็สั่นจอกันรัวๆ การแต่งโปรไฟล์ได้ด้วยสีและอักษรพิเศษมากมาย ที่ต้องบอกเลยว่าในยุคนั้นเนี่ยมีกันให้เลือกสรรเนี่ยเต็มไปหมด การจัดกลุ่มรายชื่อใน contact การโอนไฟล์ หรือการเปิดกล้องเว็บแคมก็สามารถทำได้ ถึงแม้มันจะดูเป็นฟีเจอร์พื้นฐานที่แทบทุกโปรแกรมที่มีอยู่ในปัจจุบัน แต่สมัยนั้นเนี่ยฟีเจอร์พวกนี้ถือว่าเจ๋งแจ๋วมากทำให้ MSN เนี่ยล้ำหน้าคู่แข่งเจ้าอื่นไปไกล จนสามารถเข้ามาครองใจผู้ใช้งานมากมายทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น จนทำให้ช่วงนั้นผู้ใช้งานของพวกเขาเนี่ยขึ้นไปแตะที่ 29 ล้านคน ขึ้นแท่นกลายเป็นโปรแกรมแชทที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลก
Technology has always been about Making the impossible possible. And with Windows XP, we hope to do just that.
ต้องบอกเลยว่าในยุคนั้น MSN ไม่ได้เป็นแค่โปรแกรมแชทพูดคุยทั่วไป แต่มันได้กลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเราเองด้วย มันเป็นเหมือนกับประตูสู่โลกออนไลน์ของวัยรุ่นสมัยนั้น จนในไทยเองก็มีคำพูดติดปากกันเลยว่าไว้ค่อยคุยเอ็มกันนะ ทั้งเด็กนักเรียนและคนทำงานเมื่อกลับไปบ้าน กิจกรรมหลักๆ ที่พวกเขาต้องทำก็คือการออนไลน์ MSN หรือว่า on M เพื่อคุยกับเพื่อนๆนั่นแหละ หรือถ้าใครมีคนที่ชอบเนี่ยก็มักจะรออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่คนคนนั้นเนี่ยจะ on M สักที MSN เนี่ยได้ทำให้ผู้คนมากมายนับล้านๆได้เพื่อนใหม่ หรือแม้กระทั่งการสานความสัมพันธ์จนเป็นแฟน หรือแต่งงานกันเลยก็มี เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่ผู้คนติดกันงอมแงมในช่วงเวลานั้น ตลอดหลายปีหลังจากนั้น MSN ก็เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดจนในปี 2003 มันก็มีผู้ใช้งานแตะ 100 ล้านคนได้ และก็ทยอยเปิดฟีเจอร์ใหม่ๆเรื่อยๆ เช่นการสร้าง chat room หรือว่าห้องแชทรวม ที่เราจะสามารถเข้าไปคุยกับคนแปลกหน้าได้ ถึงแม้ chat room จะทำให้คนทั่วโลกมากมาย ได้เจอกับเพื่อนใหม่ แต่ว่าในทางกลับกัน มันก็มีหลายเคสที่ถูกรายงานว่ามี Predator หรือผู้ไม่หวังดีมากมายทำการหว่านล้อมเหยื่อจนทำให้เกิดความเสียหาย ท้ายที่สุด Microsoft เนี่ยเลยต้องปิดฟีเจอร์นี้ทิ้งไป ในปี 2005 MSN ได้ทำการ rebrand ครั้งใหญ่อีกรอบ เปลี่ยนชื่อจนกลายเป็น WindowsLive Messenger เพื่อให้เข้ากับ WindowsLive ใหม่ของ Microsoft ซึ่งในจุดนี้เนี่ยแหละที่ผู้ใช้งานเริ่มบ่นกันยกใหญ่ เพราะพวกเขาเนี่ยเจอบั๊กมากมาย และมีการใช้งานที่ยากขึ้น โดยเฉพาะกับคนที่ใช้งาน Windows รุ่นก่อนหน้าที่ถูกบังคับให้อัปเดตตามมา อย่างไรก็ตามผู้คนยังคงใช้งาน WindowsLive อย่างต่อเนื่อง จนในปี 2006 Microsoft จับมือกับ Yahoo ทำให้ผู้ใช้งานทั้งสองเครือข่ายเข้าถึงกันได้ จนในปี 2009 ก็มีผู้ใช้งานทะลุแตะ 300 ล้านคนได้สำเร็จ และนับว่าเป็นจุดสูงสุดของ MSN เลยก็ว่าได้ ในระหว่างที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย จู่ๆในช่วงเวลานั้นเอง กระแสของมือถือทัชสกรีนอย่าง iPhone ก็เริ่มมาแรงขึ้น พฤติกรรมของผู้คนเนี่ยก็เริ่มหันมาจากการใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียว เป็นการใช้มือถือมากขึ้น ถึงแม้พฤติกรรมของผู้ใช้งานจะเริ่มเปลี่ยนไป แต่ Microsoft เนี่ยก็ยังคงมั่นใจใน Product ทั้งหมดของพวกเขา เพราะว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา พวกเขาประสบความสำเร็จมากมาย และก็เป็นเจ้าตลาดในหลาย ๆ วงการที่ก้าวกระโดดเข้าไป หลังจากที่สมาร์ทโฟนเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นในโลก แอปแชทใหม่ ๆสำหรับมือถือก็ทยอยเปิดตัวขึ้นมา เช่น WhatsApp Line Telegram และก็ Facebook Messenger ซึ่งแต่ละแอปพวกนี้เนี่ยก็มีข้อได้เปรียบมากมาย เหนือกว่า WindowsLive หลายอย่าง ในขณะเดียวกันการที่ WindowsLive ทำการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้ดูจริงจังมากเกินไป พร้อมกับมีการถอดฟีเจอร์ที่พวกเขาคิดว่ามันไม่จำเป็นออก เช่นการตั้ง status ปรับเสียงแจ้งเตือน และปรับแก้กล้องเว็บแคมให้แย่ลงกว่าเดิม มันเลยทำให้เสน่ห์เก่าๆของ MSN เนี่ยค่อยๆจางหายไป ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มทยอยสลับมาใช้แอปอื่นแทน จนในปี 2012 ผู้ใช้งานของพวกเขาลดลงเหลือเพียงแค่ 100 ล้านคนเท่านั้น หายไปกว่า 70%จากจุดพีค จนทำให้ Microsoft เนี่ยหันมาทำแอปบนมือถือบ้าง แต่ทว่าผู้ใช้งานเก่าก็ไม่กลับมาอยู่ดี เมื่อเห็นว่าไม่สามารถดึงผู้ใช้งานกลับมาได้ Microsoft ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่อีกรอบ ทุ่มเงินกว่า 8.5 พันล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าซื้อกิจการของ Skype เนื่องจากเล็งเห็นว่าช่วงนั้นกระแสของมันเนี่ยกำลังมาแรงมากๆ หวังจะควบรวมทั้ง 2 แพลตฟอร์มเพื่อให้อยู่รอดได้
Software giant Microsoft has bought out Skype in a record multi-billion dollar deal.
This is a big day for Skype, and this is a big day for Microsoft.
Nearly $8 billion,
Thanks everybody for coming today.
the world's biggest software company,
It's a real pleasure to have a
making its largest ever purchase.
chance. Tony will be up in a minute.
แต่ว่าแทนที่การซื้อ Skype จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น มันกลับแย่ลงสุดๆ เพราะว่าหลังจากที่ควบรวมไปแล้ว ผู้ใช้งาน WindowsLive ก็โดนบังคับให้ไปใช้งาน Skype แทน ทำให้เกิดความไม่พอใจและรู้สึกว่าความเป็น MSN มันได้หายไปหมดแล้ว ท้ายที่สุดในปี 2014 Microsoft ก็ได้ประกาศปิดตัว WindowsLive อย่างเป็นทางการ ปิดตำนาน MSN ลงไปตลอดกาล
Microsoft has announced that the end of MSN Messenger is nigh. At its peak, the instant messaging service is one of the most popular in the world, averaging over 330 million users each month.
ถ้ามองย้อนกลับไป MSN ถือเป็นโปรแกรมแชทตัวหนึ่งที่ถือว่าเจ๋งมากๆในสมัยนั้น ซึ่งแน่นอนว่าผมเองเนี่ยก็ผ่านมาและก็รู้สึกชื่นชอบมันมากๆ เวลาได้กลับไปอ่านแชทเก่าๆที่เต็มไปด้วยอีโมจิมากมายนั้น มันรู้สึกจั๊กจี้แปลกๆ แต่ก็รู้สึกชวนให้คิดถึงเหมือนกัน แต่จุดหักเหที่สำคัญเลยก็คือความชะล่าใจของ Microsoft ที่ไม่ได้คิดว่าผู้คนจะย้ายไปใช้มือถือขนาดนั้น จนไม่สามารถขยับตัวได้ทันคู่แข่งนั่นเอง และนี่แหละครับ คือเรื่องราวของ MSN โปรแกรมแชทที่เคยรุ่งโรจน์ที่สุดในโลก ที่สุดท้ายมาตายลงเพราะว่าปรับตัวไม่ทัน ซึ่งเพื่อนๆเด็กหนวดคนไหนเคยมีประสบการณ์กับ MSN หรือว่ามีเรื่องราวดีๆ ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และเหมือนเดิมคลิปต่อไปของพวกเรา TakeAZeat จะเป็นอะไรกด sub กันเอาไว้ แล้วมารอติดตามกันได้เลยนะครับ